วู้ดดี้เผยคำพูดแม่ลิซ่า หลังได้ดูโชว์ลูกสาว ทำชาวเน็ตร้องแม่ ถือว่าเป็นหนึ่งในคนดังที่ได้ไปร่วมชมโชว์สุดท้ายของลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ Crazy Horse สำหรับพิธีกรดังวู้ดดี้ มิลินทจินดา ซึ่งมีภาพที่วู้ดดี้รวมทั้งคนดังหลายคนเช่นโอ๊ต แฟนของวู้ดดี้ ต้าเหนิง และคุณแม่ของลิซ่าได้ถ่ายภาพร่วมกับลิซ่าด้วย วู้ดดี้ได้โพสต์เล่าถึงความประทับใจที่ได้ไปชมโชว์ เผยคำพูดของคุณแม่จิตทิพย์ คุณแม่ของลิซ่าหลังได้ชมโชว์ของลูกสาวว่า ชาตินี้วู้ดดี้คงไม่ได้มาเหยียบ Crazy Horse ที่ปารีส ถ้าไม่ได้มาดูลิซ่า ตอนรู้ข่าวก็รู้ทันทีว่าโชว์นี้ไม่ธรรมดา เพราะนี่คือสิ่งที่ลิสอยากลองทำ ไม่มีใครสั่ง ไม่มีใครกำกับ แต่มาจากการเป็น FC Crazy Horse ได้ข่าวว่าแอบมาดูส่วนตัวหลายรอบ แล้วเห็นว่าคงจะท้าทายตัวเองไม่น้อย ถ้าได้ขึ้นแสดงเป็นหนึ่งในสาว Crazy Horse วู้ดดี้พอรู้ว่า Crazy Horse คือโชว์ที่อยู่คู่ปารีสมายาวนาน เรียกว่าเป็นสถาบันเลยก็ว่าได้ เพราะมันคือโชว์ที่สะท้อนความเปิดเผยทางใจและกาย อย่างมีอาร์ต แฝงความขี้เล่นที่เซ็กซี่แบบสุดขอบแต่ไม่หลุดกรอบ ด้วยวัย 26 ปีของลิส คิดว่าลิสคงมองว่า timing อายุตอนนี้ คือเหมาะที่สุดที่จะทำอะไรแบบนี้ วัยรุ่นกว่านี้ก็คงไม่เหมาะ อายุมากกว่านี้ก็อาจดูไม่เข้า ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาที่ดีที่สุด ที่ลิซ่าจะ X กับ Crazy Horse ลิซ่าจับอะไรสิ่งนั้นก็กลายเป็นของฮอตทันที คนมักจะโยงกับความเป็นไทยให้น้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย แต่หลังจากนี้วู้ดดี้มาดูลิสที่ปารีส สรุปกับตัวเองว่าเธอไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์แต่เป็นซูเปอร์พาวเวอร์ของโลก ผู้บริหารของ Crazy Horse บอกว่า เพราะลิซ่ามาโชว์ทำให้ Crazy Horse กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้ง และเข้าถึงเจนใหม่ทั่วโลกภายในข้ามคืน หลังจากนี้ใครมาปารีสก็ขอแวะมาดูโชว์ที่ลิซ่ามาร่วมแสดง เพราะอยากรู้ว่ามันมีอะไรดี ถึงทำให้ลิสทุ่มเทขนาดนี้ พนักงานที่ให้บริการเรายังแอบกระซิบว่า ตั้งแต่ทำงานที่นี่มาไม่เคยเห็น Crazy Horse คึกคักขนาดนี้ เพราะลิซ่าเลย อยากให้ลิซ่ากลับมาอีกที่นี่จะได้มีสีสันอีกครั้ง วู้ดดี้ได้มีโอกาสนั่งดูโชว์จากที่นั่งหลังสุด มาดูกับแฟนน้องๆและคุณแม่ เดินเข้ามาเห็นแฟนๆลิซ่าจากทั่วโลก ที่เดินทางมาให้กำลังใจลิส ก็ชื่นใจแทนน้อง สัมผัสได้ถึงพลังแห่งความตื่นเต้นของทั้งโรงการแสดง ที่รอคอยดูศิลปินที่เขารักที่สุด perform แบบอิสระที่สุดในชีวิต โชว์เริ่ม ลิซ่าโผล่หัวมาหน้าม่าน ทำเอาทุกคนร้องเฮอย่างสนั่น แล้วก็กลับไป ม่านเปิดออกเป็นสาวๆ Crazy Horse ยืนเรียงหน้ากระดานเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน และเผยร่างช่วงบนให้เห็นทั่วหน้า เรามองคนกลางที่เราเข้าใจว่าเป็นลิซ่า แล้วแอบคิด โอ้โห น้องจัดเต็มมาก แต่พอดูๆไป อ้าว เขาแค่หน้าเหมือนลิซ่า ตัวจริงไม่โชว์ให้เห็นอะไรเลย มากสุดก็ใส่แนว lingerie หรือบิกินี่ เราก็ลุ้นทั้งโชว์ว่าลิสจะ perform ยังไง แล้ว look จะเป็นยังไง ปรากฏว่าลิสออกมาแสดงหลายซีน ไม่ได้เป็นนักแสดงสมทบเบาๆ อย่างที่หลายคนคิด โอเค บางซีนที่โผล่มาสั้นจริงๆ โดยเฉพาะช่วงแรก สั้นแบบนับ 1-5 ก็หายไปจากเวที ดูไปก็ลุ้นไปว่าจะโผล่ออกมาอีกตอนไหน แต่ละเซตที่ออกมาก็ใส่ชุดและวิกที่ต่างกันไป บางทีก็ไม่ใส่วิก ถ้าจะว่าไปโชว์ที่เซ็กซี่มากๆ แทบไม่มีลิซ่าเลย แต่จะบอกว่าทุกคนที่แสดงคือที่สุด แสงสีเสียงคือครีเอทีฟมาก ไอคนที่ไม่ได้อินกับเรือนร่างผู้หญิงอย่างเรา ก็แอบกลายเป็นหยุดยิ้มไม่ได้ หุ่นน่าดูทุกคนจริงๆ บางทีจากที่เราเห็นแค่หน้าอกกับบั้นท้าย ก็กลายเป็นภาพหลายมิติที่ดูล้ำสมัยมาก แบบที่เราตามไม่ทัน ในใจคิดว่า Crazy Horse ไม่ใช่โชว์ที่ส่ออย่างที่เราเข้าใจมาก่อนหน้านี้ ที่สำคัญเห็นมากสุดก็แค่หน้าอกจริงๆ อ้าว พูดถึงคนอื่นจนลืมลิซ่า ลิสทำให้วู้ดดี้อึ้งสุดกับ2โชว์ยาวๆที่เธอฉายเดี่ยว ลิปซิงไปเต้นไป โชว์แรกขอเรียกว่าโชว์พลุบๆโผล่ๆ คือเธอวิ่งเข้าวิ่งออกประตู3บาน ที่มีผ้ากึ่งโซ่ให้เธอห้อยไปมา เธอทำได้เต็มที่ในการโชว์ความเป็นนักเต้นที่เร่าร้อนเชื้อเชิญ แต่เราก็อดคิดไม่ได้ว่ากำลังดูน้องป๊อกแป๊ก ชื่อแรกเกิดของเธอวิ่งเข้าวิ่งออก ดูยังไงก็ตลกน่ารักน่าฟัดสำหรับเรา แม่หันมาบอกเห็นด้วยใช่เลยป๊อกแป๊กคือป๊อกแป๊ก ส่วนโชว์ที่ต้องยอมนางก็คือ Crisis What Crisis ที่ลิซ่าเล่นเป็นสาวเทรดหุ้น ที่จากเดิมสวมเสื้อผ้าเต้นไปมาบนโต๊ะ แล้วก็ค่อยๆถอดออกทีละชิ้น จนเหลือชุดลิงเกอรี่ ว่าชุดชั้นในก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันดูแพงกว่านั้นหลายเท่า เอาเป็นว่าสวยโคตร เซ็กซี่ตามสไตล์ของลิซ่าที่เราคุ้นเคย เธอไม่เพียงเต้นแบบจัดเต็มในเซตนี้ แต่มาด้วยพลังอันร้อนแรงที่วู้ดดี้ไม่เคยสัมผัสแม้แต่ในคอนเสิร์ตของ Blackpink เชื่อว่าแฟนๆที่มาได้ดูก็หาดูได้ยากจริงๆ ก็คือการที่ได้เห็นลิซ่าทำอะไรที่ดูแล้วมีความสุข นอกจาก comfort zone เหมือนจะประกาศให้โลกรู้ผ่านโชว์นี้ว่าต่อจากนี้ตามมาให้ทัน ฉันจะพาทุกคนไปที่ที่ไม่มีใครกล้าฝันกล้าคิด แต่ I will show you สุดท้ายโชว์ปิดด้วยลิซ่าออกมาโค้งพร้อมกับสาวๆคนอื่น โบกมือลาทุกคนแล้วก็ม่านปิด อีกไม่ถึง 10 วินาทีม่านเปิดออกอีกครั้ง ให้นักแสดงขอบคุณอีกรอบ มีอยู่ตอนหนึ่งลิซ่ามองไปที่คนดูแล้วเห็นใครไม่รู้แล้วก็ตกใจ แต่ก็ยิ้มดีใจว่าเธอมา วู้ดดี้ไม่รู้ว่าเป็นใครในตอนนั้น แต่มารู้ทีหลังตอนที่อยู่หลังเวที เธอคนนั้นเข้ามา shake hand แล้วพูดว่า Hi I'm Jennie กูจะเป็นลม แต่ไม่ว่าใครจะกรี๊ดขนาดไหนก็คงไม่ดังต่อเนื่องเท่าเสียงคุณแม่ ที่กรี๊ดวู้ให้ลูกตลอดทั้งโชว์ แม่มีความสุขจริงๆ แถมกระซิบตอนท้าย แม่นึกว่าจะเซ็กซี่กว่านี้ ขอบคุณที่อ่านจนถึงจุดนี้ แสดงว่ารักกันจริง ฝากเพื่อนๆดูหน่อยนะครับ กลัวคนเอาไปแปลผิดๆแล้วจะบิดเบือนไป I truly hope that the English translation of this piece does not become lost in translation.